ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าตัวไหนมันให้แต้ม
เอาละได้เวลาลอง ulti
เออ
อ้าวเซเบอร์แข่งอีก
The bone of my soul.
อุ้ย
Steel is my body, and fire is my blood. I have created over a thousand blades, unknown to death, and
เฮ้ยไล่เต็ม
เฮ้ย
unknown to life.
ทำไล่เต็ม
Have withstood pain to create
อันนี้คืออันติเหรอ
many weapons.
ไม่
Yet
ที่มันพูด พูดอ่ะคือคำ
those hands will never hold anything.
ไล่เต็มของตอนใช้ท่ามัน
ไม่ อันนี้คืออันติใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
As I pray.
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ น้องน้อยหน่า
นี่ไงมันมันมันพูดหมดเลยแล้วก็รอเรากด spacebar จะเป็น Unlimited Blade Works
Unlimited Blade Works!
เช
ทำถึงทำถึง
ทำถึงดิทำถึงดิก็ตัวมันไอ้นี่นี่
ไม่ตอนแรกพี่พี่นึกว่ามันย่อคำไล่เอาก็คือ
คน
I am the bone of my soul แล้วก็กลายเป็น Unlimited Blade Work เลย แต่ว่ามัน
เดี๋ยวดูดาวอ่ะ
มันมันมันอันนี้มันไล่เต็มเลยเอเวอร์ใช้ ulti เลยเลย
この明かりは星の希望。地を照らす命の証。
ไล่เต็มเหมือนกัน
見るがいい。
อ๋อแต่ว่าเซเบอร์คำไล่มันสั้นอยู่แล้วพร้อมนะครับทุกคน
クス
เอ็กซ์คาริบา
ไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมีเลยโหแต่โคตรแรงเลยวะ
まだ終わっ。